หวานเจี๊ยบแม่ป้อล่อป้อกันหมดเลยนะผมสวัสดีครับสวัสดี FC ของเบนซ์นาทีบาปทุกท่านนะผมเต็มระบบกันอีกแล้วนะผมยินดีด้วยกับพี่ๆทุกท่านนะผมที่ตามกันไปในกลุ่มนะไม่ทำให้ผิดหวังกันเลยทั้งตัวเน้นหน้าช่องอย่างเบดาบิกทั้งตัว VIP ในกลุ่มอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลรวมไปถึงชุดอัลบั้ม4ที่วางไว้ให้ในกลุ่มนะครับผมล่อแป้แม่ป้อกันสุดๆเลยนะครับผมหวานเจี๊ยบกันยกกลุ่มนะผมส่วนโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้พลาดกันไม่ได้เลยทั้งบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งบอลปรีซีซั่นที่ทีมใหญ่ๆลงทำการแข่งขันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้ง manchester united ลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลดอร์ทมุนด์นะผมที่ลงการทำการแข่งขันในวันนี้สายนักลงทุนเบนซ์นาทีบาปไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยส่วนพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆตอนนี้ไม่อยากให้ไปที่ไหนไกลนะผมนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีด้วยสมาชิกตอนนี้ 10,000 กว่าท่านเข้าไปแล้วนะผมเข้ากลุ่มฟรีๆตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะผมช่องทางการเข้ากลุ่มปัดขวาไปนะผมใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้ากลุ่มอยู่ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ครับสำหรับช่องทางการเข้ากลุ่มของเบนซ์นาทีบาปนะผมย้ำกันอีกทีว่าเข้ากลุ่มฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ1คู่หวานเจี๊ยบวันนี้เราคงหนีไม่พ้นบอลปรีซีซั่นนะผมระหว่าง manchester united พบกับโอลิมปิกลียงนะผมลงเตะเวลา 2 ทุ่มตรงนะผมมีถ่ายทอดสดทางแมนยูทีวีด้วยนะผม แมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนัดนี้ลงอุ่นเครื่องเป็นนัดที่2นะผมโดยนัดแรกลงอุ่นเครื่องชนะลีดมาได้2-0 บรรดานักเตะทีมชาติหลายคนในนัดนี้เริ่มกลับมารายงานตัวกันเป็นที่เรียบร้อยส่วนทางฝั่งลียงภายใต้การทำทีมของโลลองบองนะผมนัดนี้ก็จะเป็นการอุ่นเครื่องในนัดที่2เช่นเดียวกันนะผมนัดแรกพวกเขาชนะทีมเดเฟอร์ฟอร์มาจากเนเธอร์แลนด์มาได้2-1 สภาพทีมตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นักจะขาดทางเลยันลอบเลนนะผมที่มีอาการบาดเจ็บในนัดล่าสุดรวมไปถึงแกนหลักต่างๆที่ช่วงนี้กำลังพักผ่อนอยู่จากการช่วยทีมชาติมาสภาพทีมเกมนี้บอกได้เลยว่าแมนยูดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนกับเกรดกำแพงที่เปิดมาให้แมนยูบังคับยิง1ประตูจะได้กินครึ่งแล้วคู่นี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ที่ปีศาจแดง manchester united นะผมรับรองว่าเอริกเทนฮากมีของดีจัดๆแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้เบนซ์นาทีบาปสวัสดีครับ